ประกันสังคม
ค่ะ
นะครับก็เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับออกมาให้รายละเอียดกันนะครับว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทที่หักไปแต่ละเดือนไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อที่หลายๆคนจะบอกว่าหักไปทำไมอ่ะโดยเฉพาะในภาวะแบบนี้
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเป็นเรื่องใหญ่นะครับอย่าคิดว่ามันไม่คุ้มถ้าไม่ได้ใช้สิทธิพยาบาลบางคนบอกว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลยโอ้โหไม่คุ้มเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยออกมาให้ความรู้ความเข้าใจนะครับว่า ผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองจากการนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือนในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างบวกกับนายจ้างสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
นอกจากรัฐจะร่วมสมทบในอัตรา สองจุดเจ็ดห้า รวมสามฝ่ายคุณได้ สิบสองจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
คุณโดนหักห้าแต่คุณได้ สิบสองจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
พูดตรงๆอันนี้คือคุ้มสุดนะครับ ก็ กำหนดเพดานค่าจ้างสูงสุดสำหรับการคำนวณเงินไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
นะครับก็ชำระ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสองฝ่ายนะครับแล้วก็รัฐสมทบให้อีก สี่ร้อยสิบสองจุดห้า ในกรณีที่เราได้หักไปห้านะครับเพราะว่าบางบริษัทเขาไม่ได้หักห้า
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จริงๆนะถามว่าเงินสมทบเหล่านี้มันมีสิทธิประโยชน์ เจ็ด กรณีสำหรับผู้ประกันตนนะคะ อันหนึ่งคือกรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย คลอดบุตร ทุพพลภาพ ตาย สงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ และกรณีว่างงาน
อืม
นะคะ มันเป็นหลักประกันของของพวกเราของคนทำงานทุกคนนะคะ ในการ เป็นผู้ประกันตนอันนี้ แล้วเขามีการเฉลี่ยออกมาให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ใช้ในกรณีที่เจ็บป่วยครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลนะคะหรือ หนึ่งพันห้าสิบ บาทหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้ในกรณีชราภาพและสงเคราะห์บุตร นะคะเป็นเงินออมกรณีเอ่อออมแบบเป็นบำเหน็จบำนาญชราภาพให้กับผู้ประกันตน
อืม
เก้าร้อย บาทและกรณีสงเคราะห์บุตรหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคือพอเราฟังแบบนี้ปั๊บรู้สึกว่าทำไมน้อยจังทำไมน้อยจังอันนี้คือเขาแจงออกมาให้เห็นว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทที่ตัดไป จะทำให้เราได้สิทธิประโยชน์ในจุดไหนบ้าง
อืม
นะคะ
ครับ
ถ้าว่างงานถ้าว่างงาน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทก็คือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้จ่ายสิทธิประโยชน์ในกรณีที่คุณว่างงาน
อือหือ
นะคะ
ใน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 ทุกๆเงินที่เราจ่ายออกไปนะครับมันแบ่งออกเป็นตรงนี้
ค่ะใช่ใช่
ครับผม
Green Morning Show.